เดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าความแตกต่างของสินค้าจริงนะครับตัวนี้สินค้าจริงกับตัวนี้สินค้าปลอมเนี่ย ว่ามันแตกต่างกันยังไงคือสินค้าปลอมตอนนี้มันกำลังระบาดอยู่ในพวกกลุ่มร้านขายเครื่องสำอางขายส่งนะครับแล้วก็ตามเว็บไซต์ออนไลน์ต่างๆส่วนใหญ่คนที่ขายเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่มีบัตรตัวแทน นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าเขาเอาสินค้ามาจากไหน นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่าสินค้าปลอมเนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นยังไงถ้าดูจากอย่างนี้นะครับ แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยถ้าเราไม่ได้จับดู กล่องเนี่ยอาจจะบางกว่านิดนึงนะครับกล่องอาจจะบางกว่านิดนึง นะครับกล่องตัวจริงนี่จะหนาๆแข็งๆหน่อย นะครับผมส่วนสิ่งที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยก็คือนี่ครับเลขล็อต วันเดือนปีที่ผลิตนะครับวันเดือนปีเดียวกันสังเกตดีๆวันเดือนปีเดียวกันแต่เลขล็อตนะครับไม่เหมือนกัน สินค้าจริงนะครับจะอยู่ในเลขล็อต 192T 08192T นะครับส่วนของปลอมนะครับจะลงว่า 07005N นะครับอันนี้คือสินค้าปลอมนะครับอันนี้คือสินค้าปลอม ทีนี้เราจะมาดูเนื้อในกันนะครับว่าหน้าตามันแตกต่างกันขนาดไหน นะครับเดี๋ยวลองเขย่าก่อน อันนี้สินค้าจริงนะครับเขย่าดูไม่มีเสียงด้านใน มีเสียงน้ำนิดนึง ส่วนตัวนี้นะครับสินค้าปลอม ได้ยินไหมครับเสียงน้ำ เหลวเหลวเหลวมากนะครับ ทีนี้เรามาแกะดูด้านในกันเดี๋ยวตรงนี้ลงไปก่อนเพื่อจะได้ไม่สับสน นะครับอันนี้สินค้าตัวปลอมนะครับ ตัวปลอมนะครับ แกะเลย วันอะไรเขาเรียกอะไรนะสติกเกอร์กลมอะไรเหมือนกัน นะครับ สติกเกอร์นะครับ ก็แตกต่างกันนิดหน่อยถ้าเกิดคนไม่เคยใช้คงจะไม่รู้ นะครับ เนื้อสติกเกอร์แตกต่างกัน ความเงาไม่มีนะครับไม่มีความเงาบนตรงกลาง นะครับแล้วมาดูเนื้อในว่ามันเหลวขนาดไหนยังไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาเขย่าดูก่อน นะครับดูความเหลว นะครับถ้าคนเคยใช้จะรู้เลยว่ามันไม่ได้เหลวขนาดนี้ นะครับเนื้อเซรั่มไม่ได้เหลวขนาดนี้ มาเทดูนะครับปลอมนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำออกมาอย่างนี้เลย นะครับเป็นน้ำออกมาเลย เนี่ยครับ เป็นน้ำอย่างนี้เลยนะครับ จะมีความเหลวกว่านะครับมีความเหลวกว่า ส่วนของจริงนะครับของจริง สติกเกอร์เรียบร้อย แกะเลย สังเกตดูนะครับมันจะมีความขุ่นเล็กน้อยนะครับมีความขุ่นเล็กน้อย แล้วก็เขย่าไม่มีเสียง นะครับ ของจริงนะครับของจริง นี่นะครับอันนี้มันจะรู้สึกว่ามันมีความหนืดกว่า อันนี้คือของจริง นะครับ นี่คือของจริง นะครับมีความ ขุ่นเล็กน้อย นะครับผม ส่วนมาดูเนื้อในว่าเวลาทาแล้วเนี่ย มัน แตกต่างกันยังไงเดี๋ยวดูความแตกต่างกันก่อน ของปลอมนะครับใสมากของจริง มีความขุ่นเล็กน้อยแล้วก็เนื้อจะเหนียวกว่า ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกับผิวกันเลยนะครับผิวของเราเลย ว่าลองแล้วจะเป็นยังไง นี่นะครับ ไม่ซึม เหมือนน้ำมันอะไรไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ นี่นะฮะ มันมาก มีความเหนียว นะครับ กลิ่นก็แปลกๆนะครับ มีความเหนียว ส่วนของจริงนะครับนี่ยังมันอยู่เลย นะครับส่วนของจริง คนที่ใช้ก็คงจะทราบอยู่ ทาไป กลิ่นหอมนะครับ แห้งแล้ว แห้งแล้ว นะครับแต่นี้ของปลอมนะครับยัง มีความรู้สึกเหนียวอยู่